จะยืนขึ้นไปให้สุด สู่ฝันในโลกที่เราตั้งใจสะท้อนทุกความเกลียดชังหวังจะก้าวต่อไป อะไรที่รั้งเราไว้ก้าวข้ามมันขึ้นมา
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Kamen Rider Super Climax Hero อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะแล้วก็อยู่ในโปรเจกต์ Kamen Rider Fighting อีกเช่นเคยอ่าแล้วก็ตัวละครในวันนี้ผมบอกแล้วครับว่าเป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่ในซีรีส์ของคาบุโตะที่ผมชื่นชอบมากครับผมนะก็คือตัวของ Dark Kabuto นั่นเอง ก็ตัวของ Dark Kabuto เนี่ยก็จะแปลงร่างโดยคุณอ่าคุซาคาบะผมนะโชจินั่นเอง ก็คือเทนโดในอีกห้วงมิติหนึ่งของผมนะ ซึ่งจะมีนิสัยที่ตรงข้ามกับพระเอกอย่างสิ้นเชิง และและภายหลังเนี่ยตัวของดาร์คคาบุโตะนะได้ยอมเสียสละตนเองเนี่ยเพื่อปกป้องโลกไว้ผมนะ แม้ว่าจะเป็นโลกที่เขาเกลียดก็ตามผม ก็ที่เขาทำไปทุกอย่างเนี่ยก็คือเพื่ออิวริผมนะน้องสาวของเทนโดในโลกหลักนั่นเอง โอเคสำหรับท่าไม้ตายของดาร์คคาบุโตะนะก็คือ Rider Kick ครับผม ซึ่งอานุภาพเนี่ยรู้สึกว่าจะแรงกว่าคาบุโตะในร่างปกตินิดนึงนะเออประมาณนั้น คู่แรกของผมนะเราเจอกับคาเมนไรเดอร์ดีเคดเอง ก็ขออนุญาตซัดดีเคดก่อนเลยละกัน ดักคาบุโตะผม นำทางเอ่อเดินทางมาด้วยดักดีเคดนะ <laughs> เออดีเคดเฉยๆนะไม่ต้องมีดัก มา จัดไปก่อนเลยละกันคิดเหมือนกันเออโอเคแล้วเดอะคิกผม เฮ้ยอันนั้นแน่จะให้เคาน์เตอร์ไงท่าเหมือนคาบุโตะนะ มา มาดิมาดิมาดิจะใช้เคาน์เตอร์นะ มาดิ เฮ้ยเออเคาน์เตอร์หนึ่งจังหวะเอาผมโอ้โหสวยงาม เฮ้ยย่าสับไปหนึ่งจังหวะ ใครไม่ทำย่า เอารับตีนไปคดีเคส อืมคอกอัพ ย่าเออ Rider Kick อือหือเท่จัด ย่า เป็นท่าเตะที่แบบว่าเห็นในตอนแรกที่ออกมาเลยนะท่านี้ โอ้โหโคตรเท่ คู่ที่สองผมนะเราเจอกับคาร์เมอร์เดนโอแล้วก็ซิโลนอตผม โอ้เจอกันที่น้ำตกผมนะ พวกแกเนี่ยถือโอกาสข้ามเวลามาเลยเหรอ โอ้ไอ้สองคนเนี่ยเสียกเป็นร่างร่างเก็บจะสุดยอดอ่ะเออ มา จับไปก่อนหนึ่งจังหวะเออ ดาบมันเป็นไรมันสั่นเหลือเกิน <laughs> มา เฮ้ยอย่าคกอัพ อือ Rider Kick อือ Rider Kick Rider Kick อีกทีนึง เออ โอ้ใครมาค้ามผม รู้เรื่อง เออ ลุกขึ้นมา เอาละจงหายไปซะ <laughs> อืมยึดโอในร่างไคลแม็กก็ผม Rider Kick ย่ามาทางไหนกลับทางนั้น <laughs> เออ โอ้โห อย่างเท่ เท่มากๆเลยนะตัวเนี้ย คู่ที่สามผมนะเราเจอกับคาร์เลอร์ฮิบิกินั่นเองผมแต่ว่าเรามากับดาร์กลิวคี อ่าลิวงาผม กับดาร์คคาบุโตะนะ อืมเข้ามาเลยข้าจะเผาผลาญพวกแกให้หมดไหม ก็จัดไปเลยละกันออกมาเร็วงะ เฮ้ยต้องใช้การ์ดผม <laughs> เออ ลืม เออลืมงะกูโดนกระทืบ เอ้ย เอามาดักคาบุโตะเออนั่นแหละ โอ้โหโดนทุบผม เฮ้ยย่า อืมเป็นไง โอ้ยพลาดไป ใช้ดับ นั่นแหละ เอ้ย ชบ โอ้ยธรรมดานะฮิบิกิ ย่า เอ้ย Rider Kick โต้ดิ เคาน์เตอร์ <laughs> เคาน์เตอร์ไม่ได้ โอ้โหโดนไปหนึ่งจังหวะผม เอื้อ เอื้อเขาดาเขาโตหน้าสั่นเลย อือหือเจ็บมาก แต่ว่าคืนล่างอยู่นะนึกว่าจะอยู่ในล่างเฟรม อ่าคุเรใน มา อืม จบกันตรงนี้แหละคุณขี้ไอ <laughs> อ่าคุณฮิบิกิ Double Rider Kick โอ้โหแสงของดาร์คคาบุโตโคตรสว่างเลย เป็นไง อืม เค โอ
ミッションクリアだ。
เท่จัด คู่สุดท้ายผมนะเราเจอกับคาร์เมเรวันผมนะแต่ว่าเรามากับ Kamen Rider โจ๊กเกอร์ <laughs> เออ โจ๊กเกอร์ผมนะแล้วก็ดาร์คคาบุโตะ อิจิโกะผมนะและเดอร์วันนั่นเอง มา ออกมา ชู้โอ้โห อย่างเท่เลย โอ้แต่ว่าโดนกระเด็นออกไปทั้งคู่เลย เป็นไง ไคเมเลอร์โจ๊กเกอร์ Rider Punch เออหนึ่งจังหวะ Rider Kick เปลี่ยนตัว <laughs> เปลี่ยนตัวบันเดลนี่ เออ ลุมมัน สวยงามมาก ตบ Rider Kick เฮ้ยย่อ เป็นไง อืม ทำอะไรมาแก อุ้ย อืมเป็นไงลูกเตะยิงปืนใส่หนึ่งสองนัด ยิงปืนจุบจุบจุบเออ จบกันนี่แหละคุณอิจิโกะ เฮ้ย เฮ้ยขออนุญาตเติมเกต <laughs> จบกันตรงนี้แหละ อืมพร้อมยังจ็อกเกอร์ โอเค Rider Punch นะ <laughs> เออ เฮ้ย Rider Kick ครับผม ยกมือมาผมว่ามันจะ Rider Punch เนี่ย <laughs> โอเคโอ้มันเท่นะ อู้เท่จัดจัดตัวเนี้ย โอเคผมนะก็จบไปแล้วนะสำหรับ Kamen Rider Fighting ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เป็นยังไง หลายคนอาจชื่นชอบผมนะเพราะว่าตัวละครของ Dark Kabuto เนี่ยเรียกว่ามีเอกลักษณ์แล้วก็ดูแบบเท่แล้วก็ชั่วร้ายมากครับผมแต่ว่าตอนหลังเนี่ยผมรู้สึกปลาบปลื้มนะที่เขายอมสละชีวิตของตนแล้วก็อ่าเพื่อช่วยเหลืออ่าปกป้องโลกไงประมาณนั้นผมถือว่าเป็นตัวละครที่น่าจดจำหนึ่งตัวผมประมาณนั้นเลยโอเคสำหรับ Kamen Rider Fighting ครั้งต่อไปเนี่ยเราจะนำตัวละครตัวไหนมาเนี่ยก็ลุ้นกันอีกทีผมนะแต่สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรจะฝากแล้วผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆเออขอบคุณทุกคนครับผมนะที่ติดตามมาถึงตอนนี้ผมนะบ๊ายบาย
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี